เอาละก่อนที่จะเริ่มกันนะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับว่าทำไมเราถึงต้องผูก ไอ ดี อ่า Steam กับอีเมลใช่ไหม ก็เพื่อที่เราจะสามารถใช้งานอ่า Marketplace ของไกจินได้นะครับ รวมถึงการซื้อแพ็คไอเทมที่ลดราคาบ่อยๆบนเว็บของไกจิน Store นะ ซึ่งผมจะสอนการตั้งค่าทั้งหมดนะครับ ค่อยๆดูไปนะครับ ใจเย็นๆนะครับ เอาละไปเริ่มกันเลย เอาละครับ สวัสดีครับ LazyCut ครับ ก็วันนี้จะพามาดูวิธีผูก ไอ ดี กันนะครับ ก็สำหรับคนที่เตรียมตัวจะเอาของรางวัลไปขายบนตลาดใช่ไหม มันต้องทำการผูก ไอ ดี อ่า Steam ผู้เล่นใช้ Steam เล่นนะครับ ต้องผูก ไอ ดี กับอีเมลนะครับ ก็อย่างแรกนะ อ่า เตรียมอีเมลที่ยังไม่เคยมีบัญชี War Thunder นะครับ เตรียมเอาไว้เลยนะครับหนึ่ง หนึ่งอีเมลนะ แล้วเราก็เข้ามาในเกมใช่ไหม เสร็จปุ๊บ คุณเห็นข้างบนไหม เห็นชื่อข้างบนไหมอ่ะ กดเข้าไป เสร็จปุ๊บ เราก็จะออกเห็นไหมอีเมล by อันนี้คือเข้าจากตัวเกม Steam ปกตินะครับ เราก็กดอีเมล by ตัวนี้ครับ โป๊ะเข้าให้ อ่ะ ทีนี้ ทีนี้นะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้มาใช่ไหมอ่ะ แล้วก็ใส่อีเมลที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ ที่ยังไม่เคยสมัคร War Thunder นะ ที่ไม่เคย ไม่เคยใช้ War Thunder นะ อีเมลนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ เห็นไหม เดี๋ยวนะ ไปนึงนะ อ่ะ กดเข้าไป กด buy เข้าไปปุ๊บ อ่า confirm link and อ่าเขาเขาก็จะส่งอีเมลมาที่ เห็นไหม เขาก็จะส่งอีเมลมาหาเรานะครับ เห็นไหมแดนนอกศูนย์สาม โอเค แล้วก็กดตรงนี้ครับ verify your email address นะครับ เสร็จปุ๊บ แล้วก็ใส่ password เราตั้ง password นะครับ อ่า password โอเค แล้วกดลิงก์ เสร็จปุ๊บ ใช่ไหม แล้วก็ ทีนี้เราก็ลอง อ่า นี่ครับ ลองล็อกอินด้วยอีเมลที่ไม่เคยสมัคร War Thunder ที่เราที่เราผูกไว้เมื่อกี้ ที่เรากรอกไปเมื่อกี้ อ่า เรากดล็อกอินนะครับ อ่า นี่เข้ามาละ แล้วเขาก็จะบอกว่าเราผูกกับ Steam Steam มาละ เราก็แค่ยืนยันอีเมลครับ กดที่สีเหลืองนี้นะ verify email เห็นไหม เสร็จปุ๊บ นี่เช็คนะ ใช่อีเมลนี้ไหม ถ้าใช่ก็กด continue เสร็จปุ๊บ อ่า แล้วเขาก็จะส่งมาที่อีเมลเราครับ เราก็มาดูที่กล่องจดหมายเรา มาละ แล้วกดปุ่มสีฟ้าครับ verify your email address นะครับ อ่า แค่นี้ พอเราผูกอีเมลได้เสร็จปุ๊บใช่ไหม อ่า ก็เลยนะ อ่า เสร็จปุ๊บ เข้าไปดู อ่า security setting ก็ได้อ่ะ ก็ confirm แล้ว อ่า นี่ไงขึ้นแล้ว confirm แล้ว password แล้ว แล้วก็ตั้งตรงนี้ครับ two step นะครับ authorize นะครับ ตั้งเอาไว้นะ เดี๋ยวนะ ต้องผูกกับเบอร์โทรก่อนเนาะ นี่นี่ อันนี้ two step เห็นไหม ด้วยอีเมล กดครับ กด enable ครับ แล้วก็กด enable เปิดเอาไว้ เปิดใช้งาน อ่า แล้วมันก็จะส่งเมลไปที่ มันจะส่งรหัสผ่านไปที่เมลตัวนี้นะครับ เป็น โอ ที พี นะ เป็นรหัสผ่านครั้งเดียว ทุกครั้งที่คุณกดใช้ล็อกอินอ่ะ มันจะถามรหัสผ่านจากเมลตัวนี้ครับ เออจำเอาไว้ อ่า แล้วเราก็เลือกที่เราล็อกอินไว้ เห็นไหมพอเราล็อกอินใหม่ใช่ไหมเขาก็จะถามเมลเรารหัสผ่านที่เมลเราแล้วก็มากดดูนะครับ อ่า นี่นะ มาละรหัสผ่านมาละ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็กด remember ไว้ก็ได้อ่ะ ล็อกอิน อ่า เสร็จปุ๊บ ไหนดูซิใช้ตลาดได้ยัง อ่าไกจินมาร์เก็ต อ่ะ ปุ๊บ อ่า sign in ครับ sign in เสร็จปุ๊บ อ่า ล็อกอิน ล็อกอิน โอเค อ่ะ ทีเนี้ย ซื้อได้ละ ขายได้ละ แค่นี้เองนะครับ วิธีผูกอีเมล นะ จากผู้เล่นบจากผู้เล่นบน Steam ใช่ไหมผูกอีเมลแค่นี้เองง่ายๆครับ เราวิธีเช็คยังไงว่าเรา อ่า ไอ้นี่ไหม เราผูกจริงไหมนะครับ อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยว โอเค อ่ะ ผมสลับมาเป็นตัวเกมบน launcher แล้วนะครับ มันก็จะให้ล็อกอินในเกมใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็พิมพ์อีเมลที่เราเพิ่งผูกกับ Steam นั้นไปนะครับ อ่าเราก็จะถามอีเมลใช่ไหม มันก็จะถามรหัสผ่านจากอีเมลเรา เราก็ไปดูครับ นี่เห็นไหม อ่า ทีนี้ปุ๊บ อ่า เข้าได้ละ แค่นี้เอง ง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการผูก อ่า อีเมล อ่า ผู้เล่น Steam ผูกอีเมลนะครับ เพื่อที่จะใช้งานตลาด อ่า War Thunder ได้นะครับ <coughs> เห็นไหม แซด ที เค เห็นปะครับ ตามนี้ เอาละก็ขอมีความสุขกับการขายสินค้าที่เป็นของรางวัลอีเวนต์นะครับ หลังจากนี้หวังว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย หรือจะกด Super Thanks Super Chat ก็ได้ เจอกันบนไลฟ์ทุกวันพุธกับวันเสาร์นะครับ ช่วงบ่ายเป็นต้นไป เอาละครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ